มาช่วงปีใหม่ ถ้ายี่สิบห้าธันวาเข้ามานะแปลว่าโหคริสต์มาสละ
ปกติก็ต้องใส่ชุดแดงนี่ใส่ลายเสือเหรอ
อ่ะเดี๋ยวดูเขาดิ เอามาแล้วเอาแจกของนี่ของขวัญปีใหม่
มีควัน
นี่ฤาษีเดินดงเหรอ
กูก็ไม่รู้มันเรียนผิดพลาด
โอ้หลวงตา
เออ
นี่หลวงตาเนี่ย
นี่หลวงหลวงตาตัวหลักในท้องเรื่องเอาเอาเดี๋ยวหลวงตา
หลวงตา
เออ
น่าเกลียดแล้วเนี่ย
ทำไมกัน
รองเท้าบนหน้าเวที
ไม่ได้แล้วลูกเอ้ย
ทำไมอีกอะ
วัตถุมันเจริญขึ้นจิตใจคนเรานะมันต่ำลง
ฮะ
ครับ
เมื่อวานก็สามคู่นะ
หายเหรอ
เอาเข้ามาเจ๊
เอ๊ะ
เก็บไว้หลังกุฏิไอ้หนูอย่าไปใส่ลูก
ไม่ได้หลวงตาจะขโมยไม่ได้
กล่าวฝ่ายพระมุนีหรือสีสินข้าวปลาไม่ได้กินนะกินแต่พิซซ่า
เกินน
นี่เสกอะไรฉันก็เสกได้
ำคุณวิเศษผู้วิเศษ
เสกอะไรนะฉันก็เสกได้
มีคาถาเสก
เสกวัวเสกควายเสกช้างเสกม้า
นี่
โอ้ยมาก
เคยเสกไม้ซุงให้เป็นไม้สัก
เฮ้ย
เคยเสกสุนัขให้ไปเป็นหมาเสก
นี่
อัจฉริยะ
ไม้ไผ่ก้องก้องให้กลายเป็นกองกระชา
เอ้ย
นั่งหลับตาว่าคาถาพัน อ่า
ฤาษีกันเนี่ย
เป็นฤาษีลูก ฤาษีเทพมุนีลูก
บวชมากี่พรรษาแล้วครับ
โอ้ยบวชมาแปดสิบพรรษาแล้วลูกเอ้ย
โอ้แสดงว่าอายุต้องเกือบร้อยแล้ว
โอ้แล้ว หลวงตาอายุอะไรอ่ะ
ยี่สิบห้าเบญจเพส
แล้วไปบวชแปดสิบพรรษาแต่เมื่อไหร่หลวงตา
โอ้บวชมานานแล้วลูกเรื่องกระทรวงกสิณวิชาความรู้นี่ตาแน่น
แน่เลย
เออมีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งลูกจันทโคลบลูกเอ้ย
อ๋อมีลูกศิษย์คนนึงนี่พระเอกไหมเนี่ย
อืมจันทโคลบ
พระเอกในท้องเรื่อง
อยู่ไหนอยู่ไหนเรียกมาได้ไหมอยากเห็น
เออจันทโคลบเอ้ย จันทโคลบ
และช่วงนี้ครับพบกับพระเอกผู้นำทีมงานในค่ำคืนนี้พระเอกเมินหมางลูกบางปะมา คนนี้เลย
คนนี้พระเอกในคณะเลย
ลำสวย ลำนี่ลำละเอียดยิบ เสียงปรบมือต้อนรับผู้นำทีมงานครับในช่วงนี้
ลำละเอียดเลยเหรอ
พระเอกจากบางปะมา ออกมาทำความคารวะต่อพี่น้องแฟนๆนี่เล่นหูเล่นตา
กลัวขนนกเขาหักจังเลย
เดี๋ยวดูว่าลำ นี่ลิเกสมัยก่อนต้องจับผ้าตลอดไม่ให้กลีบตก
อุ้ยพ่อคุณเอ้ย
นี่ นี่คุณน้าพูดแล้วจะหาว่าคุย
อ่ะ